Hello, my dear students and parents. Let's learn English with me. ครูเดือน ดรเดือนกวีทองก้อน โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ ค่ะ แต่ละบ้านเข้มแข็งกันอยู่ใช่ไหมคะ เราสู้โควิดไปด้วยกัน อยู่บ้านกักตัว สวมแมส รักษาระยะห่าง ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ คลิปนี้ครูเดือนจะสอนเรื่อง Hobby Are you ready? Let's go! ขอบคุณสื่อจาก DLTV นะคะ ขอบคุณสื่อจากคุณครูคุณัทไตรเรืองศักดิ์และคุณครูปิยวรรณรุ่งอยู่ทองนะคะ จุดประสงค์คราวนี้ก็คือนักเรียนออกเสียงและบอกความหมายคำศัพท์เกี่ยวกับงานอดิเรกและกิจกรรมยามว่างได้ นักเรียนบอกโครงสร้างประโยคถามตอบเกี่ยวกับงานอดิเรกและกิจกรรมยามว่างได้ นักเรียนพูดถามตอบเกี่ยวกับงานอดิเรกและกิจกรรมยามว่างได้ มาทวนคำศัพท์ตามใบงานที่นักเรียนได้รับไปแล้วเลยนะคะคำศัพท์นะคะ นักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ Singing singing ร้องเพลง Sleeping sleeping นอนหลับ Dancing dancing เต้นรำ Reading reading อ่านหนังสือ Drawing drawing วาดภาพ Cooking cooking ทำอาหาร Gardening gardening ทำสวน นักเรียนลองอ่านออกเสียงเลยนะคะ ตามภาพนี้เลย ครูจะพูดภาษาไทย นักเรียนพูดภาษาอังกฤษกันดัง ๆ นะคะ ร้องเพลง นอนหลับ เต้นรำ อ่านหนังสือ วาดภาพ นักเรียนแข่งกันอ่านเลยนะคะ ทำอาหาร ทำสวน มาดูเลยนะคะว่า hobbies แต่ละอย่างนั้นมีความหมายในภาษาไทยอย่างไร นักเรียนอ่านพร้อมกันเลยค่ะ One singing ร้องเพลง Two gardening ทำสวน Three sleeping นอน Four dancing เต้น Five, reading อ่าน Six, drawing วาด Seven, cooking ทำอาหาร มาดูโครงสร้างประโยคที่นักเรียนจะต้องพูดฝึกพูดให้ได้นะคะ เอาไว้ถามสนทนากันว่าเพื่อนแต่ละคนนั้นชอบทำงานอดิเรกอะไรในเวลาว่างนะคะ ออกเสียงตามครูเลยค่ะ What do you like to do in your free time? อีกรอบนะคะ What do you like to do in your free time? ฝึกเลยนะคะ ฝึกพูดให้แม่นยำนะคะ เวลาตอบนะคะ เมื่อกี้ถามไปแล้วตอบก็ตอบว่า I like I like dot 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 แล้วแต่ว่านักเรียนจะชอบอะไรนะคะ I like I like dot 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 in my free time มาดูตัวอย่างเลย นักเรียนอ่านประโยคคำถามพร้อมกันนะคะ What do you like to do in your free time? คำตอบก็คือ I like drawing in my free time. นักเรียนพร้อมกันเลยนะคะ What do you like to do in your free time? I like gardening in my free time. What do you like to do in your free time? I like cooking in my free time. What do you like to do in your free time? I like sleeping in my free time. What do you like to do in your free time? I like cooking in my I'm sorry. What do you like to do in your free time? I like dancing in my free time. What do you like to do in your free time? I like singing in my free time. What do you like to do in your free time? I like reading in my free time. ถ้าอยากจะทราบว่า เพื่อนเราหรือว่าคนที่เราจะถามนั้นมีงานอดิเรกอะไรนะคะ ก็ถามเลยด้วยโครงสร้างประโยค What do you like to do in your free time? และคำตอบก็สามารถมีได้หลากหลายนะคะ แล้วแต่งานอดิเรกที่ผู้ที่ตอบนั้นจะทำนะคะ ค่ะ ก็ให้นักเรียนกลับไปฝึกฝนนะคะ ประโยคนี้นะคะ เพื่อฝึกถามตอบนะคะ อาจจะถามตอบกันในกระจกก่อนแล้วฝึกถามกับคนในครอบครัวดูนะคะ ฝึกให้คล่องนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ครูสอนจบแล้วนะคะ นักเรียนก็ทำใบงานนะคะ ใน ใบงานนี้นะคะที่ คุณครูได้ให้ไปนะคะ ก็จะมีคำศัพท์ในบล็อกนะคะ นักเรียนฝึกอ่านนะคะ แล้วก็เอามาเขียนนะคะข้างล่างว่าตรงกับภาพไหนนะคะคำศัพท์แต่ละภาพ หลังจากนั้นนักเรียนก็มาฝึกตามโครงสร้างประโยคนะคะ What do you like to do in your free time? เขาวงเล็บไปว่าอ่านหนังสือ ก็ตอบว่า I like reading in my free time นะคะ เขียนตอบมานะคะทำให้ครบนะคะ นักเรียนได้ฝึกฟังฝึกพูดอันนี้แล้วนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนในใบงานให้ครบสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มาส่งครูค่ะ คลิปนี้เรื่อง Hobby ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Goodbye.